สวัสดีค่ะ อ้อแอลนะคะจากช่อง มุกตาพาเพลินค่ะนะคะวันนี้ก็จะไปขอพรนะคะองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะคะให้ แอดมินเนาะนะคะช่องมุกตาพาเพลินนะคะพอดีเพื่อนก็ นะคะให้ อ้อแอลขอพรให้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะนะคะในการขอพรนะคะ เอฟ ซี นะคะเราต้องขอพรตอนเช้านะคะ มันไม่เหมือนแก้บนนะคะเหมือนรำแก้บนเนาะรำแก้บนนี้รำช่วงไหนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราขอพรเราต้องไปเช้าๆนะคะ ก่อนอ่ะเก้านาฬิกานะคะ ตอนนี้ก็ เดินทางเอานะคะไม่ขับรถเนาะ ก็ ขอบคุณนะคะที่ แอดมินช่องมุกตาพาเพลินไว้ใจ โอ แอล นะคะ ก็จะได้ขอพรให้ช่องตัวเองด้วยแล้วก็ขอพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอยู่ดีมีแห้งนะคะ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะนะคะก็แล้วก็นะคะให้ทุกท่านนะคะอยู่เป็นกำลังใจช่องมุกตาพาเพลินต่อไปนะคะ เราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงหน้าลานองค์ปู่แล้วนะคะ ก็ตามด้วยสมาชิก สองตัวนะคะ โอ้ยเนาะนะคะโอ้ยยากยาก ลุงเจมส์สวัสดีค่ะ ออแอล ออแอลค่ะออแอล ก็ มาขอพรให้แอดมิน ไลน์เรียกไลน์ใช่ไหมไลน์ไลน์มานี่ไลน์ นึกว่าเสือไลน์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 จอนฟอนอย่าเพิ่งอ่ะเดี๋ยวเรา ค่ะ มาขอพรให้แอดมินนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะมามาบนเนาะนะคะไม่ใช่ขอพรนะ เอฟ ซี ค่ะนะคะ ไม่จุดนะเราไปจุดธูปเทียนก่อนนะคะ โยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ กาลิงสุสุยเกจินคราชหานาคา สิทธิเยนะมะหาโพธิ เมตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ที่สาธุขอพร ที่มาขอบนครั้งนี้ให้แอดมินช่องน้องมุกตาพาเพลินนะคะ จะมีการสัมภาษณ์ในวันอังคารนะคะขอให้ผ่าน ในได้ ให้และให้ได้เรียก ตัวในรอบแรกนะคะจะจะจัดนางรำให้ องค์พ่อปู่เลยค่ะ นะคะให้กรรมการเอ็นดูนะคะให้ถามตอบ นะคะ แล้วก็เน้นนะคะองค์พ่อปู่ให้เรียกตัวเข้าทำงานตั้งแต่รอบแรกนะคะ บนบานหรือว่าขอพรจริงๆนะคะก็จะมีนางรำมารำถวาย ดอกไม้นะคะ ก็มาทำงานก็ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะความสุขแรกของข้างนี้สาธุ เรียบร้อยนะคะก็จะวุ่นวายนิดๆเนาะนะ เอฟ ซี เพราะ มาประมาณน้ำโอ้ยแอบน้ำมูอยู่ โอ้ยพ่อจะสูงเด้อ อืม เดี๋ยวขออนุญาตกราบองค์พ่อปู่ก่อนนะคะ ว่า ก็ได้ขอพรให้แอดมินแล้วเนาะนะคะ เกี่ยวกับ บนนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ ขอให้อ่าสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนนั้น สัมภาษณ์ผ่านนะคะ ในวันอังคารที่จะมาถึงนะคะ แล้วก็นะคะขอให้ผ่านนะคะได้เรียกตัวในรอบแรกด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ ถ้าได้ก็จะมีการจัดนางรำนะคะ ให้องค์พ่อปู่ปริจิตรเนาะนะคะ ก็ให้กรรมการนะคะเอ็นดูนะคะ แล้วก็ไม่ถามเจาะด้วย <laughs> นะคะ ก็นี่แหละค่ะนะคะ แอลก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนำค่ะให้อยู่ดีมีแห้งนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะนะคะ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของเราตลอดไปนะคะ แล้วก็นะคะย้ำองค์ปู่ด้วยค่ะว่านะคะ ให้เรียกตัวเข้าทำงานตั้งแต่รอบแรกด้วยนะคะ เพราะว่าการทำงานครั้งนี้นะคะสำหรับแอดมินเราก็ตั้งใจไว้ไว้มาก แล้วก็เพื่อนแบบอยากได้ตำแหน่งนี้ประมาณนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรากราบลาองค์พ่อปู่กันเนาะนะคะก็เสียงกันนะพ่อปู่นี่โอ้ยใส่ให้ลูกให้หลานเด้อให้มีลูกแทนเด้อเป็นคนดีนะคิดดีทำดีแล้วก็ตั้งใจมาหลายครั้งแล้วค่ะนะยังไม่ได้เนาะนะคะรอบนี้ขอให้ได้ขอให้โดนเด้อนะคะว่าเราจะไม่ขอโชคลาภนะจะขอตรงนี้ค่ะนะคะนะคะถ้าพรนะคะ ที่เราขอนะคะที่เราบนไว้เนาะนะคะสำเร็จนะคะก็จะมีลำเกิดขึ้นค่ะนะคะขอให้ได้เถิดนะคะอย่างที่แอดมินเราตั้งใจไว้เนาะนะคะอ่ะลืมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนเนอะอันนี้คือสิทธิของแบบให้นี่จะดีทุกท่านนะคะอยู่ดีมีแห้งนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรนะคะ แบบว่าอยากให้จากตีคองให้มันแบบปัดเป่าโรคภัยเนาะนะคะเอาแล ไปน้อง จะเข้า หมาก็ดื้อนะ เอฟ ซี เนาะนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเอลจะขออนุญาตจบคลิปก่อนเนาะนะคะฝากผลิตภัณฑ์นะคะ ที พี สกิน รีอาชามานิพีชด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็บริษัทใบมั่งมีค่ะนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ